ได้ยินว่าฤดูกาลหน้าแม่คิงจะลงแล้วเหรอ
แม่นค่ะ
โอ้ยพี่น้องแม่คิงจะลงแล้วฤดูกาลหน้านะคะ แม่จะไปทำอะไรพูดให้ FC ฟังหน่อย
อ๋อ
บักไรหลังเวที
ก็
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะจ๊ะพี่น้องค่ะ วันนี้นะคะ เราเลิกงานแล้วเราก็ มากินข้าวยูเซเว่นอีกตามเคยนะคะ เพราะว่าที่ที่เราฝากท้องก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เป็นหม่องประจำที่ทีมงานเขาจะต้องมากินก็คือเซเว่น แล้วกินเสร็จจากวันนี้มื้อนี้เล่นอยู่บางพลีพี่น้อง เล่นอยู่ที่บางพลีนะคะ แล้วมื้อนี้นะคะเฮาก็จะไปต่อที่บุรีรัมย์แต่ว่าระหว่างการเดินทางนะคะ เราก็มาแวะทานข้าวเซเว่นคือครัวที่ดีที่สุดสำหรับหมอลำนะคะบ่ว่าจะเป็นหมอลำทีมงานใด ก็ต้องเซเว่นเหมือนเดิมนะคะ แต่ เพราะว่ากลางดึก มันร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหยังมันก็เหลือน้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะเหลือร้านอาหารคือน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเซเว่นอย่างเดียวนะคะ อิหยัง
ลงรถลงมอง หัวแดง ยังเก๋มึงจะรู้เราจะ รู้อะไรอะไรอยู่ บักหมุน
หมักมึน
ยัง
มึนคัก
ไปโอนไป
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งหมักมึนใหญ่ เบิ่งมันเบิ่งมัน
โอน
เบิ่งมันติล่ะ
ไปโอน11
มึนคักที่หนึ่ง ข่อยไปเข้าห้องน้ำมันก็ไปกวนข่อยข่อยนอนอยู่มันก็ไปปลุกข่อย
บอลแพ้เลย
เอาแพ้ไปเข้าห้องน้ำบ่ทันมา ป้าป๋าต้อม
นี่ครับนี่ครับ
วันนี้คนถ่ายรูปเยอะมาก
วิลีสัปดาห์ได้ไปไหนไม่ที่ข่อยห้องจะเศร้ามือข่อยนี่มาน่ะโอ้
ขอบคุณ FC มากๆนะคะที่รักและก็ติดตามช่องนิลุยนะคะ
แม่น
ที่รักและก็ติดตามวงแสงทองฟินแลนด์นะคะ FC น่ารักมากถ่ายรูปแล้วก็เอาของมาฝากขอบคุณพี่เจน ขอบคุณพี่หมวยพี่ดาวทีมงานสายจวดขอบคุณบ้านฮักน้องน้ำตาล ขอบคุณบ้านฮักเต้ยรังสีมันนะคะ แล้วก็ขอบคุณบ้านฮักแสงทองฟินแลนด์ ทุกๆทีมงานนะคะ บ้านฮักน้องแคมปัสที่เอาของมาฝากเต็มหลังเวทีเลยพี่น้องค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่เปานะคะ ที่ส่งขนมมาให้ทีมงานคือเยอะมากรถคันนี้เขาเอาขนมขึ้นอยู่บอก
รอบหน้าข่อยว่าเขาเจ้าใหญ่เซเว่นนี้แท้เลย
เออ
มาฝั่งนี้ลูก
พี่ นั่งพี่
หนูไปนั่งอะไรตรงนั้น โอ้ยบักมืดเอ้ย
สวัสดีครับ
เห็นผู้สาวเราสิไปนั่งทั้งพุ่น
โอ้แม่ก็นิดนึง
คัก มานั่งนี่ดิเธอ
อร่อยเขากินอีกบ่
มานั่งนี่ดิเธอ
ไม่อันนั้นวัดทองเหลือง
เหลืออย่างคือเปิดขวดไหม
เออถ้าอะไรนะกินว่าต่างจากกันกับฉัน
ขันนอกข้างหลังมันกินแล้วกินแล้วกันมาได้จ้า นั่งอย่างเดียว
ของกินนี่ลุยนะคะ
เอ้า
รักมันนี่ก็เหลืออยู่
สิบ่ขึ้นกันอยู่บ่เฮา
โอ้ยคือกันขอเบิ้งของกินผู้ใหญ่บ้านพี่น้องเบิ้งของกินนี่ลุยบ้าน นี่
อันนี้พูดได้ค่ะนี่
ทั้งฉัน
ก็จะกินดิกจอกดิกจิกเล็กแจ๊ก
นี่
ก็คือกันหมด
คือกันเด้อ
ดอกคือกันเลย
แต่ว่าคือนมเปรี้ยวฉันดื่มนมเปรี้ยวสิจ้า
แล้วก็จะ
แต่ว่าฉันเห็นฟองหนึ่งมัน
อ่านเรากินกินอย่างเดียวคุณหอดยัง กินเลย
ไม่กินได้อะไรกิน
อันกินนมกินพวกน้ำค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
เพราะว่ากินข้าวอิ่มมาแล้ว กินข้าวอันเพิ่นอะไรกับข้าวมาส่งก็เลยกินข้าวอิ่มแต่ขึ้นรถ
อุ้ยได้ยินว่าฤดูกาลหน้าแม่คิงจะลงแล้วเหรอ
มันน่ากินทั้งไหนนี่เหรอ
แม่นค่ะ
โอ้ยพี่น้องแม่คิงจะลงแล้วฤดูกาลหน้านะคะ
มีแสงน่ากินทั้งไหน
อยู่เป็น
แม่จะไปทำอะไรพูดให้ FC ฟังหน่อย
อ๋อ
ไร
ก็
ดังเลย
ประเด็นคืออันมีคำ
แถลงการอันแถลงการเหรอคะเนี่ย
<laughs> แถลงการณ์ผ่านช่องนี้เลยเหรอคะอันมีคำสั่งแต่งตั้งบรรจุ เป็นพนักงานจสปนะคะเกี่ยวกับ ครูของพระปริยัติธรรมซึ่งก็แบบว่า คือ เฮ็ดมานี่โดนแล้วเขาเจ้าเสนอรายชื่อคือบรรจุพร้อมกัน
เหตุมาเป็น 10 ปี
บรรจุพร้อมกัน 4,000 อัตราทั่วประเทศแต่ว่าที่โรงเรียนก็มีคุณครู5คนที่อยู่ในเกณฑ์แล้วก็ได้บรรจุพร้อมกัน แล้วทีนี้ก็ คือเพิ่นก็จะมีแบบว่าต้องไปอบรมโน่นนี่นั่นสินะแต่ว่าก็คือประมาณว่า ยังช่วยจนจบฤดูกาลนี้แหละค่ะ
จะได้เป็นกากีแล้วป่ะเนี่ย
ค่ะ
ได้เป็นกากีแล้ว
ตะกี้เป็นกากีป้อมปอม
<laughs> นะคะพี่น้องคะแม่คิงนี่เพิ่นเป็นครู่ เพิ่นเป็นครู่สอนอยู่ จะว่าเขาเอิ้นว่าโรงเรียนหยังฮึ
โรงเรียนปริยัติเรียนค่ะ
โรงเรียนพระนะคะ
แล้วพอบรรจุจะไปสอนใครป่ะเนี่ยสอนเด็กน้อยป่ะ
สอนเณรน้อย
ก็สอนเณรที่ไปบวชเรียนก็ม.1 ม.2เขาเรียกว่าอะไรนะ
แม่น ที่เรียนบาลีเรียนนักธรรม
เขาเอิ้นอิหยังนักธรรม1 2 3น่ะนะ
แม่น
เออ มันก็เป็นเหมือนเรานี่แหละ
แต่ว่าของเราของที่แม่สอนก็จะเป็นแบบว่าฝ่ายสามัญไงครับบอสฝ่ายสามัญก็จะมีพวกสุขะพวกนี้เหมือนกันแต่หมายความว่าช่วงเช้าเขาจะเรียนบาลีช่วงบ่ายเขาจะเรียน ประมาณนี้เป็นโรงเรียนอีกทางเลือกหนึ่ง
อีกทางเรื่องหนึ่งคือแม่คิงนะเพิ่นเป็นครู่อยู่แล้วนะคะบ้านเพิ่นก็มาซอยทีมงาน
แต่ว่าปี
ก็มาในช่วงที่เป็น
ช่วงที่เป็นโควิดแบบว่าโควิดระบาด
โควิดเพราะว่าโรงเรียนปิดนะคะช่วงที่เป็นโควิดเพราะว่าโรงเรียนปิดและค่ะช่วงนั้นก็เป็น
แล้ว
คือมีปัญหาในวงและค่ะทีม costume ทีมอะไรเขาเข้ามาช่วยเนาะก็เลยผันตัวเป็นแดนเซอร์หมดเลย
ตั้งแต่อันวันเกิดบอสแต่ก่อนหน้านั้นก็คือมาอยู่แล้วตั้งแต่นิลุย
มาซอยตั้งแต่นิลุย
อยู่โรงพยาบาล
ตั้งแต่นิลุยประสบอุบัติเหตุ
ค่ะ
มาซอยแล้วก็เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็เลยเป็นแดนเซอร์แล้ว
พอเขาออกก็เลยมาอยู่ยาวเลย
<laughs> บ่ได้คิดว่าสิได้มาเป็นแดนเซอร์ปานนี้เด้อพี่น้อง
ก็ แมนก็มาอยู่ยาวเลยนะคะพี่น้องขาบ้านมันก็ประจวบเหมาะกับว่าช่วงนั้นมันเป็นโควิด มันเป็นโควิดมันก็เลยแบบว่า
โรงเรียนก็ไม่ได้ไปแบบ
โรงเรียนก็เลยแบบบ่ได้นี่
ไม่ได้เปิดสอนเพราะว่าโรงเรียนก็คือแบบสอนแบบออนไลน์นะพี่น้องเราก็ส่ง
แมน บ้านก็คือ แม่คิงน่ะจะได้บรรจุเป็นข้าราชการเต็มตัวนะคะเป็นครูเต็มตัวเป็นข้าราชการเต็มตัวแม่คิงก็เลยว่าแม่คิงน่ะจะขอลาออกคือหมดฤดูกาลนี้แม่คิงก็
ก็ลง
จะกลับ ไปสอนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะเที่ยวมาซอยอันนี้น้ำเฮา
กับแม่
ซื้ออะไรกินยัง
อยู่ซอยเหตุงานซอยอย่างอยู่แต่ว่ากะ
ก็กินป่ะ
ก็เราก็เคารพการตัดสินใจเพราะว่าแม่คิงก็คิดว่าเออนี่ลุยกะคือว่า คุยกับแม่อยู่ว่าเออแม่ก็แม่คิดถูกแล้วแหละเพราะว่าแม่เต้นต่อกะสิบ่เกิน3
คือแบบหิวเขาเรา
ปี
โอ้ยอย่ามาสามกับมาสอง <chuckles>
หมายถึงว่าถ้าเต้นต่อก็คือไม่เกิน3 ปีเพราะว่า
แมน
ความเมื่อยมันสะสมมาเรื่อยๆแหละค่ะแม่ก็อายุเยอะแล้วมันก็จะแบบว่าเมื่อยสะสมแต่ว่าถ้าเลือก
เผาแล้วพี่น้อง แมน
ไม่แต่ว่าถ้าอยู่หมายถึงว่าถ้าอยู่ต่อน่ะ เขาก็บ่ป๋าดอกมันเต้นบ่ได้ก็ได้เขาก็สิเสียบผลอยู่
ก็แมนอยู่แต่หมายถึงว่า
<laughs>
คือบรรจุก็จะเป็นข้าราชการเต็มตัวแล้วไง
เนาะ
ก็ดีก็มีพอดูแลไงก็สิได้อยู่
ใช่แล้วก็แบบ
แมน
มันไม่
คือเวลาไปอย่างงี้คือประมาณว่าแบบเราต้องไปงานตลอดจังซี้นะพี่น้องแล้วข้อยบอกเลยว่าฤดูกาลหน้านี่คืองานเต็มแน่นตลอดของแสงทอง
อยู่ใกล้คุณพ่อด้วย
ขนาดหน้าฝนยังเต็ม
ฟินแลนด์ ใช่เพราะว่าแล้ว ผู้เฒ่าอยู่เรือนผู้เดียวพร้อมจั่งซี้นะก็เลยว่าเออเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ว่าเราจะต้องแบบเออตัดสินใจแล้วก็จะทำให้เต็มที่บ่แม่นว่าสิควบไปจั่งซี้นะพี่น้อง
แม่คิงเราก็สิมาหามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยคือเก่าล่ะพี่น้อง
แม่น
ก็จะเห็นเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องมีเลี้ยงส่งไหมนี่
โอ๊ย
เออต้องมีเลี้ยงส่ง
มี จากบอสนิลุยฟินแลนด์
ต้องมีเลี้ยง
นี่
จัดให้ซอดแจ้ง
ส่ง เอ
เออ
อนั่นรถแห่มาเนาะขึ้นหอใหม่พอดี
แม่นั่นแหละมึงก็คือทำไมก็เลี้ยงส่งแม่ครับ
เออเลี้ยงส่งแม่คิงพอดีนะคะ
ว่าเราบ่ขับบ่ ว่าเราบ่ขับบ่
เป็นล่างมา
ต้องแบบ
ต้องรอนะ
นี่
สมองก็มีต่อยว่าเราเจ็บอยู่ เราไปต่อ
ไปพาบินบัตร
ขับรถหกล้อให้เขาลุงที่เขาขา
ไปพาบินบัตรไป อืมพอดี
เพราะว่าพ่อลุงเราเคยขับแบบ
ถามลองถาม
อันนี้พ่อเราสิขับได้อยู่แต่ว่าหมายถึงว่าพ่อลุงเราออกแต่เช้าออกรถเร็วกว่าหมู่กับหมอกับ
เที่ยวเหมาะ
สาหารือ
การที่ว่า